ใครกำลังหาตู้เย็นแบบสวยๆนะ ถ้าเกิดไปตามหาตามร้านค้าออฟไลน์ตามห้างมันไม่สวยแล้วราคามันแพง ลองดูตู้เย็นของแบรนด์ Hisense นะครับ อันนี้ราคาไม่ถึง สี่พัน ครับ สามารถผ่อนได้ด้วยนะ สูงสุด สิบ เดือนนะฮะ ตกเดือนละไม่ถึง สี่ร้อย บาท ตู้เย็นตัวนี้นะครับเป็นขนาด ห้าจุดห้า คิว สีสวยมากๆนะ แล้วก็วัสดุดีด้วย เหมาะสำหรับเอาไว้ที่หอครับ หรือว่าบ้านหลังเล็กๆนะครับ ก็ชั้นแช่แข็งก็มีนะครับ แล้วก็ชั้นวางน้ำก็มีทั้งหมด สอง ชั้น ชั้นใส่ผักก็มี แล้วก็มีตรงนี้ด้านประตูนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ ชั้น แล้วก็วัสดุก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แบรนด์ Hisense เนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำของทางจีนนะครับ ไม่ได้มีแค่ตู้เย็นอย่างเดียว พวกแอร์ พวกอะไรพวกนี้ก็มีนะ แล้วก็ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ประหยัดไฟเบอร์ ห้า แล้วก็มีรับประกันให้ทั้งหมด สาม ปีด้วย แล้วยิ่งเราซื้อแบบออนไลน์ซื้อจากแบรนด์โดยตรงราคาแบบถูกมากๆเลยนะครับ ใครที่กำลังหาซื้อตู้เย็นนะครับ ลองซื้อตู้เย็นแบรนด์ Hisense ไปใช้ดูนะ พิกัดสินค้าอยู่ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างร้านนี้สั่งตรงจากร้านค้า Official ครับ ราคาถูกแน่นอนครับ